อ๋อสวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบครับ เราเพิ่ง หกล้อยกตู้ครับ
สองละเออเรื่องอะไรเนี่ย
ฮะ จัดแม่ สวบเตะที่สวบเตะ
เดี๋ยวมีไหม
เด้เอาเลย
สอง
หกล้อยกตู้ครับฮะ
มันจะใส่ว่าโอ้ย เขาว่าบักกันที่จ้อยดำๆที่เอาเงาะมาให้กินนั่นนั่นเพราะว่าเจสูว่ามันเริ่มเป็นบ้าแล้วว่าท่านจะไปใกล้มันเด้อเจสูว่ามันเป็นอย่าง
แต่
หมูบักหมูเนี่ย มันเป็นบ้าถือมีดหาอะไรขาผู้นั้นผู้นี้อยู่เขาว่า
อืม
มันมาขาพวกแปลงคออยู่ถึงมันหลอนนะคล้ายๆมันหลอนเขาว่า
ครับ
เพราะแต่ก่อนมันก็ดีๆบักนี้เนาะ
ครับ
เขาเขาเขาเว่ากันเมื่อวานเนี่ยมันหามีดมาหาขาคน
นอนออกเตียง
โอ้โห มันก็มัน
<laughs> เบิ่ง หกล้อยกตู้ครับ แต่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  <laughs> สวบเตียง ของผู้ใดอ้น ของของไผบ่รู้แต่ว่ากินแล้วเตียง
กินอะไรกันดีเดียว
ได้มากินน้ำแน่เอามากินน้ำแน่ มีความผิดร่วมกันด้วย <laughs> อ่าครับ ใส่เกียร์ถอยดันนะ เอฟ สิบเจ็ด ราชานนท์
กินน้ำไปแล้วมึงเนี่ยก็ไปขี่เมียนี่ใส่
คนมาสอบด้วยกัน <laughs> ตอนนั้นก็อยากเข่าน้ำโมเนาะ <laughs> โอ้ยยั่ว